ไปนะ ครับ คุณแม่ขาอันนี้
จ้ะ
ถึงวัตถุประสงค์ของงาน The Viral Hit ในรอบนี้เป็นครั้งที่ 3 แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆก็ ต้องบอกก่อนนะฮะว่าเอาอย่างนี้ก่อน ด้วยกระแสที่ผ่านมาในหลาย ๆ เวทีของเรานะครับ ก็ทำให้เราเนี่ยมีกำลังใจในการที่จะจัดในทุก ๆ ปีนะฮะจริงๆจริงผมต้องบอกก่อนว่านะฮะว่าสำหรับ รางวัลของ The Viral Hit ของเราอะครับเราเป็นรางวัลน้องใหม่ แล้วก็เป็นรางวัลที่เราต้องการที่อยากจะคัดสรรคุณภาพจริง ๆ นะครับในการที่จะ ให้กับผู้ที่ได้รับรางวัล จริงๆมันเหมือนเป็นรางวัลที่แบบว่าเราอยากให้เพราะว่าให้กำลังใจกันทุกคนมากกว่านะครับเพราะว่า ถ้าสมมติว่าเราจะไปรอแบบรางวัลที่ยิ่งใหญ่ในประเทศนี้อะไรเงี้ยอาจจะยากนิดนึงนะแต่ว่า The Viral Hit น่ะเราก็พยายามที่จะจัดให้กับ คนที่อยู่ในอุตสาหกรรมวงการบันเทิงไทยของเรานะครับในการที่เขาจะได้รับรางวัลเพื่ออะไรฮะเพื่อต่อยอดในสายอาชีพของพวกเขานะครับแล้วก็เพื่อที่เป็นกำลังใจในการที่จะสร้างสรรค์ผลงานต่อไปนะอันนี้คือเรื่องที่แบบสิ่งที่แบบจุดประสงค์ของรางวัลนี้เลยก็คือว่าเราเป็นกำลังใจให้กันนะครับในการที่จะมีกำลังในการที่จะพัฒนาอุตสาหกรรมบันเทิงไทยเนี่ยให้ก้าวเข้าไปในระดับสากลต่อไปนะเป็นกำลังใจเลยรางวัลนี้คือแบบถามว่าให้ด้วยอะไรให้กันด้วยกำลังใจที่อยากจะให้ทุกคนเนี่ย คือเหมือนได้รับรางวัลนะฮะแล้วก็มันเหมือนเป็นพลังใจที่เราจะสามารถแบบ เดินต่อไปได้มันมีหลาย ๆ คนเลยนะครับที่อยู่ในอุตสาหกรรมบันเทิงของเราอะครับบางคนเคยแบบทำหนังทำละครทำซีรีส์แล้วก็รู้สึกว่า fail กับมันมาก ๆ เลย เพราะว่า ละครซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยไม่ประสบความสำเร็จ อ่ะ คุณภาพกับความดังบางทีก็ต่างกัน บางอย่างดังแต่คุณภาพก็ไม่ได้ บางอย่างคุณภาพดีแต่ก็ไม่ดังดังนั้นรางวัลเราอยากจะมอบให้กับทุกคน แล้วก็อยากให้เป็นแรงผลักดันในการที่จะก้าวเข้าสู่แบบ เขาเรียกว่าอะไรคะการพัฒนาอุตสาหกรรมไปพร้อมกันมากกว่า
หลักเกณฑ์นะคะหลักเกณฑ์ในการพิจารณาหรือว่าแบบจะมอบรางวัลอะไรอย่างเงี้ยเราตั้งไว้ยังไงบ้าง
ของ The Viral Hit นะคะ
หลักเกณฑ์นะก็เดี๋ยวไวรัลฮิตต้องฮิตเนาะ
อือฮึ
ต้องเป็นไวรัลต้องฮิตนะฮะถามว่าต้องไวรัลขนาดไหนต้องฮิตขนาดไหน ก็ ต้องเป็นที่รู้จักในระดับหนึ่ง
อือฮึ
นะครับแต่ด้วยความที่เป็นไวรัลแล้วเนี่ยครับเราก็พิจารณารางวัลที่ในลักษณะของการที่จะเป็นรางวัลที่มีคุณภาพด้วย อย่างปีนี้นะครับ The Viral Hit Thailand Spotlight Award ของเราเนี่ยฮะก็คือว่าเรามีรางวัลอีกหนึ่งสาขาเพิ่มขึ้นมา
ค่ะสาขาอะไรคะ
ก็คือเป็นรางวัลสาขา Best Short Film นะฮะซึ่งเรามอบรางวัลเนี่ยให้กับนักเรียนนักศึกษาหรือบุคคลทั่วไปที่เขาได้มีการแบบทำหนังสั้น
อ่า อือฮึ
แล้วก็ถือว่าเป็นการมอบรางวัลให้เขาเพื่อให้กำลังใจเขาในการที่จะสร้างสรรค์ผลงานต่อไปในอนาคตอย่างเงี้ยครับผม
อย่างตัวที่คนที่ได้สปอตไลท์ที่เป็นรางวัลใหม่นี่คือส่วนใหญ่คือนักศึกษาโดยเฉพาะเลยไหมคะหรือว่าบุคคลทั่วไปก็สามารถแบบมาเข้าเกณฑ์ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆ เราก็มอบให้ทั้งศิลปินดารา นักเรียนนักศึกษา แล้วก็ บุคคลทั่วไปนะครับในเกณฑ์ที่เข้าการตัดสินของเรานะครับซึ่งการตัดสินของเราเนี่ยเรามองเรื่องของ คุณภาพนะครับในการที่จะสร้างสรรค์ผลงานนะครับบางคนอาจจะไม่ได้ ถามว่ากลุ่มไวรัลเนี่ยคือเป็นที่รู้จักอยู่แล้วหนึ่งกลุ่มแต่กลุ่มที่ไม่ไวรัลแต่ว่ามีคุณภาพอ่ะเราก็อยากจะมอบรางวัลให้กับเขาในการที่เขาจะมีขวัญและกำลังใจในการที่จะต่อยอดไปในอนาคตอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
คืออยากเปิดพื้นที่ให้กับเยาวชนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่อยากเปิดพื้นที่ให้กับทุกคนแหละว่ารางวัลของเราอ่ะได้ไปแล้วเราอยากจะให้แบบถือว่าเป็นกำลังใจนะให้กันในการที่จะต่อสู้แล้วก็ขับเคลื่อนไปด้วยกันในอนาคตต่อไปอะไรเงี้ย
อ่ะ ถามคุณแม็กนิดนึงค่ะว่าเห็นบอกว่าจะทำซีรีส์แนวตั้งเพราะว่าคราวที่แล้วเหมือนซีรีส์เราที่เราทำไว้
ครับ ครับ
location ค่อนข้างติดกระแสมากๆเลย
อื ม ตอนนี้ซีรีส์แนวตั้งมาแรงนะฮะไม่รู้ว่าพี่ๆนักข่าวแบบว่าใครแบบดูซีรีส์จีนบ้างหรือเปล่าแนวตั้งนะฮะ <laughs> ก็ติดเหมือนกันนะแต่ตอนนี้ที่ผ่านมาเมื่อ3ปีก่อนเราทำ location มาติดกันไปเป็นหนังวายแล้วก็เราก็ไป reframe ใหม่เป็นแนวตั้งนะตอนนี้ก็มีขายไปทางแบบว่าลาตินอเมริกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็หลายหลายๆเรื่องที่เราทำมาแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็มีโปรเจกต์ในการที่จะทำซีรีส์แนวตั้งต่ออยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ต้องดูโอกาสด้วยว่ายังไงบ้างเพราะว่าตอนนี้ตั้งแต่มาทำThe Viral Hit นะครับก็โอ้ดูเรื่องทั้งข่าวสารด้วยทั้งเรื่องของ entertainment ต่างๆด้วยก็ต้องแบ่งเวลาพอสมควร
พอมอง
ก็ครับผม
พอมองอย่างนี้แล้วตลาดตอนนี้ตลาดทั้งจีทั้งเขาเรียกว่าตลาดวายและตลาดยูริมันกำลังมาอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
เราจะลองข้ามไปแบบว่าทำยูริด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ย
ยูริน่าสนใจแต่คืออย่างที่บอกนะที่จริงอะผมสนใจทั้งแบบว่า ทั้ง BL แล้วก็ทั้งยูรินะแต่ว่ายูริอะผมยังเข้าไม่ถึง ก็เลยไม่กล้าทำอยากทำแต่ยังเข้าไม่ถึงขอศึกษาก่อนตอนนี้นะแต่ BL เนี่ย มันอยู่ในกระแสเลือดนิดนึงอะนะฮะแล้วก็ทำไปเรื่อยๆก่อน
ไวรัล
ค่ะ
ฮะ
สุดท้ายอยากให้ฝากว่าเดี๋ยวเราจะมีต้นปีเนาะจะมีรางวัลใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับวงการบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ฝากนิดนึงว่าเป็นรางวัลอะไรยังไงบ้างคะ
ครับ อ่า นะครับ สำหรับต้นปีนี้นะครับเราจะมีต้นปีหน้า
เอาต้นปีหน้าต้นปีหน้า
นะครับเราจะมีรางวัลใหญ่นะครับก็เป็นรางวัล The Viral Hit Award นะครับซึ่ง เมื่อปีที่ผ่านมาเราจัดไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับที่โรงละครสยามพิฆเนศนะครับที่
ค่ะ
สยามเนาะแล้วก็เดี๋ยวปีนี้เราก็จะไปจัดที่สยามเหมือนเดิมในช่วงของมกราคมก็จะเป็นงานแบบงานบันเทิงงานใหญ่พอสมควรสำหรับปีที่ 2 ของเราใน The Viral Hit Award นะครับก็ฝากทุกคนติดตามรางวัลนี้ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีโหวตให้กับศิลปินดารามากมายครับเดี๋ยวก็มาร่วมกันโหวตร่วมกันให้กำลังใจคนในอุตสาหกรรมการบันเทิงด้วยกันนะครับเพื่อในการที่จะต่อยอดแล้วก็พัฒนาต่อไปในอนาคตนะครับ
ได้ค่ะอยากฝากอะไรถึงพี่ๆสื่อหรือว่าศิลปินดาราไหมคะ
อยากจะฝากพี่ๆสื่อนะครับว่าอยากกินอะไรบอกได้นะฮะ วันนี้แบบว่าอยากให้พี่ๆแบบได้กินแบบข้าวเหนียวหมูทอดหมูหวานอะไรนะคือไปกินมามันอร่อยนะฮะถ้างานหน้าอยากกินอะไรบอกนะครับเดี๋ยวจะได้แบบว่าเตรียมมาแบบ มาเสิร์ฟทุกท่านนะครับผมยังไงแล้วก็ฝาก The Viral Hit ด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
โอเคค่ะ
งั้นเดี๋ยว insert ค่ะมองกล้อง
พี่ไม่
ครับ